พวกกรวยอุดระเบิดที่ใช้ในงานเหมืองแร่เนี่ยต้องนำเข้ามานี่มันก็มีราคาแพงก็เลยหันมาใช้กรวยยางอุดระเบิดซึ่งผลิตมาจากยางพาราธรรมชาติแล้วก็ส่งเสริมการผลิตการใช้ยางมากขึ้น สวัสดีครับผมอาจารย์วิคเนศดำคงนะครับจากสาขาวิชาวิศวกรรมเหมืองแร่และวัสดุคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับตัวผลงานที่ได้ทำชื่อว่ากรวยยางอุดรูระเบิดผลิตมาจากยางพาราธรรมชาตินะครับเดิมเนี่ยเวลาเราระเบิดในเหมืองแร่หรือว่าในงานวิศวกรรมเนี่ยก็จะประสบปัญหาเกี่ยวกับว่าหินมันมีขนาดใหญ่บ้างหรือว่ามีเรื่องของแรงสั่นสะเทือนเขาก็เลยนำพวกกรวยอุดระเบิดที่ที่ใช้ในงานเหมืองแร่เนี่ยซึ่งต้องนำเข้ามาทีนี้เราก็เลยคิดว่าการนำเข้าชิ้นงานพวกนี้มันก็อาจจะมีราคาแพงนะครับก็เลยหันมาใช้กรวยยางอุดระเบิดซึ่งใช้ยางในประเทศนะครับแล้วก็ส่งเสริมการผลิตการใช้ยางมากขึ้นตัวตัวกรวยยางที่ผมถือเนี่ยปกติก็เราจะใส่เข้าไปในรูระเบิดนะครับด้านด้านบนเกือบเกือบบนสุดเลยแหละของของรูระเบิดทีนี้ตัวนี้ก็จะไปช่วยไปอุดให้มันรูมันแน่นขึ้นทีนี้พอรูแน่นเนี่ยเวลาระเบิดเนี่ยตัวพลังงานมันก็จะไม่สูญสลายไปนะครับก็จะส่งไปยังหินด้านหน้าหรือว่าด้านข้างให้มันระเบิดได้มีขนาดเล็กลงแล้วก็พวกแรงสั่นสะเทือนอะไรพวกนี้ก็จะจะหายไปนะครับจะน้อยลงว่างั้นครับกลุ่มเป้าหมายก็คงจะเป็นพวกโรงงานผลิตนะครับแล้วก็พวกเหมืองแร่เหมืองหินต่างๆตัวชิ้นงานนี้เอาไปใช้จริงแล้วครับเราก็ได้ทดลองในหน้างานจริงแล้วก็เอาไปใช้ทั้งในเหมืองในภาคใต้ที่ต่างชนิดหินกันอะไรพวกนี้ครับ
ณัฐพลอุทัยพันธ์วิทยาลัยนานาชาติยางพาราไทยจีนมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ครับสำหรับงานตัวนี้นะครับก็กรวยยางอุดระเบิดนะครับก็ถือเป็นอีกงานนวัตกรรมหนึ่งที่มีการนำเอาเรื่องของยางพารามาใช้ประโยชน์นะครับครับสำหรับงานตัวนี้นะครับก็ มีเรื่องของการดีไซน์เรื่องของสูตรยางนะครับที่จะต้องเพิ่มคุณสมบัติให้สามารถที่จะซีลรูระเบิดได้อย่างแน่นหนานะครับแล้วก็มีความคงทนมากพอที่จะที่จะทนต่อแรงเสียดทานในระดับพอสมควรนะครับแล้วก็จะต้องเป็นตัวที่ทำให้เกิดการซีลหลุมระเบิดได้ดีครับ
ก็ ผลงานชิ้นนี้นะครับเป็นการใช้สนับสนุนการใช้ยางพารา ในในประเทศแล้วก็ลดการนำเข้านะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือช่วยลดพวกแรงสั่นสะเทือนแล้วก็ช่วยเพิ่มการผลิตของของเหมืองได้นะครับก็ถ้าใครสนใจก็ติดต่อได้ทั้งทางผมแล้วก็ทางวิทยาลัยนานาชาติยางพาราไทยจีนม.สงขลานครินทร์นะครับขอบคุณครับ